อืม ไหนไหนขาดยัง
อืมแซ่บแซ่บ อู้แซ่บ
อืม ยกชูงไร
คือสูงแท้นี่
เจ้าและยกชูงเฮียง เป็นไง แซ่บบ่เจ้าของตำ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตสุขุสุคน
สวัสดีปะลุง
มานี่
ได้ไหม ตำหุ่งเนาะ
ทราย
ใช่เขาอยากกิน
จะกินตำหุงบอแล้ว
ฮะ
บอแล้วว่ะ ยังอยากกินอยู่ ตำให้กิน เป็นได้ หุงกับมาแต่เฮือนสบายเฟิร์น โอ้กรอบเนาะ กรอบเลย นะกรอบเลย
เธอดูดิ นั่นแหละยังบ่สุกเนาะ
อืม ยังบ่สุก
มันใส่หลายเลยเนาะ
แล้วแต่โตแล้วโต
เอามาเผ็ดแบบโจ๊ะ
จะจะกินผู้เดียวได้แม่ไม่ได้กินน้ำไหน
เอากินจะเอากระเทียมไอ้กินมา
ไปกินมากิน
เอาจิแกงมัน เผ็ด ให้เชื่อ
เอาเพชรร้ายลูก ยังคือกินเข่าอยู่คือจอยลงจอยลงบ่ คือจอยลงจอยลง ฮะแม่นึกว่ากินข้าว กินอยู่ว่าแต่ละมื้อ
กินหมูปิ้งแซ่บค่ะ
แต่พอเบิ่นกินหมูปิ้งบ่
กินอีกแก
คือจอยลงจอยลง ผมยาวอย่าตัดตัดผมเด้อเสาร์อาทิตย์นี้นะเด้อ ได้ยินบ่ เบิ่งจิ้มตาเลย มือ จิ้มเลย ตัดแต่หึงเลย อย่าใส่น้ำผงไงใส่กระเทียม
ร้านจิตำ
เอาผ่าห้องแล้วลูกมันยังเดียว กระเบื้องสเต็ก เนี่ยคืออยากกระดกกระเดียถ้าตำหุ่น
มันไปใจแล้วเห็นยังไง
หมูกระทะ ชวนจะไปกินเจ้า
เอา เอาแบบไปกิน
เป็นยังไง
บ่มา
กินแล้วอาบน้ำเด้อ เรียนบ่ ที่เช้านี่อาบอยู่บ่ใส่ แล้วสารสมในอัน ได้ใส่อยู่บ่ สารสม
ฉันจมห้อง
อืม อันตั้งไว้
มันมัน
ได้ใส่อยู่บ่
ของเราสียังไง
เอาตั้งอยู่ในขอบนะ
ของเจ้าของหมด
บ่แล้วของแม่กับอันอยู่ใน
ในห้อง
อืม
อ่ะแต่เราก็ใส่แล้วตัวสีเขียวอ่ะนะ
เป็นยังบ่ใส่
เขาไม่เคยใส่จักเลยนะ เขาเห็นเลยเขาคิดว่าของเจ้าเขาก็เลยใส่ เขาใส่แต่ของเขา
แม่ ซื้อมาให้โตนะ บ่ได้บอก
จะบอก เรากระด้างเนาะ
ได้ตัว
ใช้กระเทียมสามหมากบ่
เขาเรียกสามหมากบ่
บ่เนาะสามอัน
สามกีบ
สามอันของเอ้ย
เรียกให้มันนั่นให้มันเป็นนะแม่ลูก
มียังสามกีบ
แต่สามกีบเขาเรียก
สามมัดของ บ่ยก สามอัน
ก็ให้มันเป็นนะ
ใช้กระเทียมสามอัน
เดี๋ยวเขาสิว่าเฮาโง่ นี่คือเห็ดแกะครับแกะแน่เลย
ไม่อยากแล้วมันติดคอค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงลงไม้กัน
อาจจะตำเอง ที่จักให้และสิบอกวิธีเฮ็ด บัดหลังจะได้ตำกินเอง ไม่ต้องมาใส่แม่
มาเลย ใส่
ก็ตำแล้วแหละ
ตำได้บ่เนี่ย
ก็เอาผ้าอันนี้พับพับแล้วก็ห้องก้นโคกลูก เห็นบ่เวลานั่นกระเบื้องมันสิแตก พับพับดีๆ อืม เออ นั่นแหละเออแล้วก็วางโคกให้มันตรง
เอาอีก
ให้มันเงียงเออตำมัน เวลานั้นบ่ได้ต้องมาใส่แม่ ตำเองรถ ใหญ่เลยเด้เป็นบ่าวเลย สูงกว่าท่านแม่เลย
มันพริกก็ตกว่ะ
เอามันพงเนาะ อืม แม่น
ไม่แม่ไปใช้มือ
เอาก็แม่นพง
นั่นหรอ
อืม ตำตำจะดีตำให้มันเป็นตำคือผู้ใหญ่อะลูก
ย่ามันถึกตาย
จ่อยลงจ่อยลงคอ
อย่าบอกที่แม่
เอ้า
เดี๋ยวมันสิจอยลงอีก
จ่อยคอโกนจงโป่งอยู่
มันกดนี่แหละ
ยุงบ่กัดคอ
ในร้านเขาน่ะมีแต่ตุ่ม จักเป็นไง
ยกห้องโต บ่แม่นห้องมีแต่ยุงบ่ เปิดห้องไว้อยู่ ตำสักที วันหลังจะได้ตำกินเอง บ่ต้องมาอัน ใส่แม่ หัดเฮ็ดกินเองได้เหยใหญ่เลย เอาตัวรอดเลย
ดูเราก็จะไปใช้เนาะ
อืมเชื่อแม่ไปหันไปนี่เลยค่ะ
เข้าก็ตาม ไปเที่ยวดิ
อืมไปใส่ก็ไปเนาะ
น้องบิวไปไทยบ่
โอ้โหแล้ว
ไม่ไร
อืม อืมพอแล้ว
แบบบุรมาโรงเรียนไหมฮะ
ไปอยู่
แล้วก็มาบอก
พ่อแม่เขาไปหับ
ฮะ
พ่อแม่เขาไปหับ เทื่อแม่ไปอยู่แม่ไปหันไปนี่โตก็เฮ็ดกินเองใหญ่เลย หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำคือกัน วันหลังต้องเฮ็ดกินเอง ลูกเอ้ย เพื่อแม่บ่อยู่ให้เศษให้ตัวกิน
มือไผ่
ฮะ ใหญ่ก็ต้องเฮ็ดกินเองเป็น งั้นเจ้าจะหาใส่คนอื่นนะลูก เออ พอป่ะนี่
พ่อบ่แม่
พอป่ะเสียงห้อง
นี่
กินให้เบิดเด้อ
อืม ทำนี่หน่อย
มันแหลกแล้วลูก
ทำนี่นะ
แล้วแต่เจ้าแหละเจ้าจะเอาซำนี้กับซำนี้
ถ้าว่ามันแหลกเลย
ล่าง ล่างเล่นมะนาวมัน ล่างเล่นมะนาวมาปาดใส่ กระจำจำเอาพร้อม เวลาเฮ็ดนะ
ใช่จังหวะมันเป็นสองอ่ะ
เออ
จังหวะใช่ปะ
เจ้าก็เลือกเอาตัวมันบ่เน่าที่ลูกแล้วก็ พ่อบ่เสียมาหุง
มันไงไอ้ของ
พ่อบ่นี่
อืม
พ่อบ่นี่
อืม ไปแล้ว เลยเลย
เจ้าก็ล่าง เดี๋ยวสิสอนให้ตำเอง
เล่นในป่าเทียมโห
แม่นี่มีดนี่
ไปเลยวะแบบนี้ปะวะ
แมน จะจะปาดมือเจ้าของแล้วล่ะ ปาดมาเล่นกับเว้นแล้วกะบัดเท่าแล้ว แม่ก็บ่จักความสิเว้าแล้ว
ป่าชิ้นใหญ่ที่นี่เนาะ
ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าปาดลูก ตรงนี้นะ ให้ไป เออ เออ
ออกก่อน
ให้น้องสถิตเฮ็ดกินเอง แซ่บหรือนัวก็ได้
จะแซ่บอยู่บ่เนาะ พอบ่แม่
ใส่เบิดรถแล้วลูก
เป็นเดือยเนาะ
อืม ใส่เบิดรถ วิธีจับมีดจับหยัง ผัดเฮ็ดวาวเฮ็ดหยังคือเก่งแท้ เบิ่งฮอดในยูทูบยูทูบ
บ่ได้เบิ่งเลย
ปาดปักเล่น หูวิธีปาด
ไว้เบิ่งอีก กะ
อย่าปาดมือตัวเองลงแล้วกันเอาปลาแดกเทลงมาเนี่ย
ชิ้นใหญ่บ่
ปาดมะนาวลง
ใช่ ปาดมะนาวอีกบ่
อ่ะเจ้าสิใช้บรรลุก็แล้วแต่เจ้าแล้ว ถ้ามันสิสมอืม
ปาดไปได้ก็ได้เนาะ
เออปาดไปชั้นว่าปาดลงมาไปปาดใช้มือเจ้าของบ่ใช่ลูก ไปดิใหญ่ชื่อเลยลูก
อ้าวเขาก็บีบใจ
บ่พาครึ่งบ่จะเห็น เจ้ากระปาดแบบว่าบ่ให้มันนั่นถึกใจมันนั่นมันจังบีบง่ายลูก
ชิ
เออเออ อืม
เดี๋ยวเขาจะบีบ
ระวังมือนะ ขั้นชักขั้นแน่แท้ ยาแล้วเห็ดกินเอง เบิ่งหน้ามือหน่อยจะสะ
มาแล้ว
เอา
น้ำน้ำ
ถ้าจะตำหุ่งเป็น เจ้าจังเก่งกับแม่
จบได้เลย
อืม ถ้ายังตำหุ่งบ่เป็นละบ่ต้องเก่ง
พอปะ
อืมพอก่อนยำชม
นาน
อ่า ใส่น้ำตาลมัน
จบจบ ทำนี่บ่แม่
ใส่น้ำตาลอืม
จับบ่วง
ใส่ไป
จับบ่วง
จะมัก จะมักหวานบ่
บ่ ทำแบบคือจะตำฮะ
สอง สองบ่วง อืมสองบ่วงน้อยนั่นแหละ เออพอ เป็นนัวไป
จับบ่วง สองบ่วงบ่
บ่ฮอดบ่
ทำนี่บ่
ใส่ หลายโพดเอาอีก เอาอีก เออ
นี่
อืมใส่ลงไป อืม
จะเห็ดแบบนี้บอกไหม
เอาเฮ็ดแบบนี้ก็ ใส่ปลาแดกมาเนี่ย
ยังไงนี่ จะบ่ได้เนาะ
เอาบง ตักปลาแดกใส่ อืม อืม
บ่บ่
อืมรอก่อน ยอกบัดนี้ เอาบวงอัน คนขางมัน
เฮ้ย
เด้ เออตามมัน อย่าตามแห้งพ่งขตาเจ้าของนะ อืม อืม จับบ่วงอะจับอันตำไปใช่ไหมเออก็จับไปสั่นจับบ่วงเออ เอาลูกเอ้ย ซีเบิ้ง มันนัวยัง เอาบ่วงชิมเบิ้ง
เจ้าก็ซิมบ่แม่
อืม อืม เป็นไรขาดยัง
อืมแซ่บแซ่บ อู้แซ่บ
จางบ่ถ้าจางก็ใส่น้ำปลา
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บก็ใส่เส้นหมูลงไป จำไว้อะเวลา เวลา แม่บอก อ่าใส่ลงไป ใส่เบิดเส้น ยกใส่ให้เบิดมา
พอแล้ว
อืม ตำมานี่ เออเห็ดเคลื่อนตำพริกกันนี่แหละ เออตำข้างนึงแล้วก็เออบวงก้นมาสั้นแหละ อืม โอ้ น้ำมันน่ะโตกะ อย่าถูมันแห้งเนี่ยเบิ่งกว่าน้ำมันจะพุ่งใส่กับเสือเจ้าของเลย
เราไม่เห็น
เฮ็ดแบบว่า บ่ให้มันเปื้อนกับตัวเฮานะลูกเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่ อืม เฮ็ดได้ใดก็ได้ที่แบบว่าเออบ่ให้มันพุ่งออกข้างนอกฮะ ตำแบบว่า นั่นแหละเวลาแม่บอกให้อันเบิ่งแม่ตำบ่เบิ่ง บ่วงก็สิไปจับไปยังหอดทางกลางมันจับปลายมัน เออ อืม อืม
พอไหม
พอ นี่เห็นบ่เวลาจะเฮ็ดนี่มันเฮียนะ อืม เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
แซ่บ
ประจำแม่ดู
ลองมึงก่อน
อ่ะ อันนี้แม่สิบอก นี่วิธีจับจับนี่เบิ่งมือแม่พี่ นี่ เข้าเฮ็ดจังซี่ บ่แม่นสิมาเฮ็ด จังซี่คือเจ้า
อืม
จังซี่กวดลงนี่เอาบ่ต้องว่าไปคมมันแห้งดอกนี่นี่ เห็นบ่ มันง่ายบ่เบิ่งนะ มันง่ายบ่นี่มันง่ายบ่
ง่าย ง่าย
อืม จะซีมพอดียัง
ลองเบิ่งนะจ๊ะก่อน
บ่
เป็นยัง
แม่บ่อยาก หมดแม่บ่อยู่ เวลาเฮ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างเก็บล้างให้เบิด เข้าใจ
โอเค
นี่เวลา เห็นบอลเปื้อนเวลาจะตำ เทใส่ถาดเลยเนาะ
เทสลาดิ
เวลาเทเวลาเท จะเห็ดทุกอย่างจะเห็ด ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดแล้ว ล้างเบิดเก็บล้างเบิดเข้าใจ เวลาแม่ไปอยู่บ่แม่ว่าเฮ็ดแล้วสิมาถิ่มให้มันเน่าอยู่นี่ได้บ่แม่นได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บล้าง คือมันเปื้อนสิเจ้าก็ต้องเซ็ตในครัวในหยัง
ก็เสร็จอยู่แล้ว
เฮ็ดให้มันเกลี้ยงให้มันสะอาด
มาเลยบัดนี้ ไปกินหมูกระทะบ่แม่
ไป กินเบิ้ง
ชิมเบิ่งเดี๋ยว
ชิม ชิมให้ป้าลุงเบิ้งแน่สีมือเจ้านะ ยกมา อ่า
นี่สิบ่
อ่า ยกสูงไร
<laughs> คือสูงแท้นี่
เจ้าและยกสูงเฮีย เป็นไง แซ่บบ่เจ้าของตำ เป็นไงขาดยัง ฮะ คืออยู่บ่แม่ตำ
มันก็แซ่บอยู่เนาะ
หืม
พอดีบ่
มันก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ค่ะ
ขาดน้ำตาลขาดเจ้า
จำหนังละ
เอายาเจ้าแล้วอืมจะเป็นยัง
ขอบใจ
อืมไปกินจ้ะ มาบัดนี้ไปใส่ละทิศ เอาเห็นแต่ของกินมัน ไปใส่ละบัดนี้ หมูปลาจอยย่างมาให้กิน พูดแล้วไปใส่ไปน้ำเพื่อนไปน้ำเพื่อนเพื่อน
มาบ่
ไปใช่
เออจิ
อ๋อไปน้ำเพื่อนมากิน น้ำเพื่อนมากินเป็นโม่
น้ำมาดิ
อืม
บ่มีหมูดิ
นำเพื่อนมากินเป็นโม่กินลูก ไปโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปนี้ชาวท่องกสิคอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวท่องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีปัจจุบันทุกคนเนาะสบายดีลูก เลย